พบดอกฟ้าแล้วลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้องเพื่อผูกใจน้องเป็นโบราณสีดำ นึกว่ามันละสัญญาบอกว่านึกว่ามันละสัญญาบอกว่าขอสารแต่แล้วจะขอน้องแต่งงานนึกว่ามันขอตังไปเผาว่ามันเน่าสักยังห้องแล้วเสียงยังเมาติดหูน้องอยู่เสียงยังเมาติดหูน้องอยู่นึกบอกหูมันพัดน้องใจพวกไว้ในโบราณสีดำเลยว่าฉันไม่ ใจนั้นประมาณนั้นมาใช่มาไม่เห็นหน้าก็ว่าว่าฟันจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้าเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่ได้หันสายตาว่าน้อง จริงไม่แท้หรอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญาคำที่ว่านี้ยังจดจำมองตัวผู้มองเป็นมองตัวสีชมพูแต่คงถูกใจหนูทำไมไม่ตัวสีดำถูกไม่มีน้องแก่แม้ก็คงไม่จำเพียงคำสัญญายังหาไม่เจอ มันจะเกิดเมื่อหาว่าแม่มันจะเกิดเมื่อหาว่าแม่มันจะได้ไม่ต้องกิน
น้องจินน้องจินหันหน้ามาหน่อย
ไม่ตายตายน้องก็ได้ใครรักมันกินน้ำ
น้องจินจ๋า
นอนเปื่อนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปี ปีก็ไม่มีความว่า
สายเต็มที่เลย
ผ้าเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจมากลางหัวใจผู้รู้ช้ำลุกคืนของฝากจากเขาให้เราว่ารักหัวใจ แต่ต้อง ใจเขารักคนอื่นโอ้ ผ้าเช็ดหน้าน้องก็คืนเอาไปให้อีกคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาโซ พักก่อนเพื่อนจับจับพักก่อนเพื่อนจับจับขอรักที่ดังต้องต้องต้อง ลองเรื่องเกียงเสียงเราก็จะจำต้อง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  รักเขาลงคอย หัวใจ กลุ้ม
ขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะรอบเหมาจากท่านกอกล้วยนะฮะ ไปหาปีได้ง่ายเลย ขอบคุณหลายๆรำวงย้อนยุคคณะลูกทุ่งสองฝั่งโขงขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับห้างทองตรงจิตหน้าตลาดสดเทศบาลเสียปุ๊ผู้จัดการครับอยากจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยากได้โทรศัพท์มือถืออยากได้ คอมพิวเตอร์ไปที่ร้านชอยลิติกแอนด์ไอทีตรงข้ามธนาคารทหารไทยสาขานครพนม อยากได้อุปกรณ์เสริม